แนะนำการใช้ชีวิตของเราพอดีเมื่อวานก็มีญาติโยมมาถามว่ากำลังจะเป็นเผื่อได้เป็นผู้พิพากษาจะทำตนอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรเป็นพ่อค้าเป็นนักศึกษาจะใช้ชีวิตอย่างไรก็แนะนำให้เขาใช้ชีวิตตามหลักปฏิจจสมุปปนธรรมคือธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิดใช้ชีวิตตามเหตุปัจจัยปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือธรรมะที่อาศัยเหตุในการเกิดยิ่งอย่างเป็นผู้พิพากษาอัยการเป็นทนายเป็นนักกฎหมายเนี่ยดูแล้วก็ต้องใช้หลักการนี้ค่อนข้างมากอะไรเกิดมาก่อนเพราะอะไรคนนี้จึงไปทำอย่างนี้มันก็ต้องมาจากเหตุและเหตุนั้นเนี่ยมาจากเหตุอะไรอีกเป็นการสาวลำดับเหตุแล้วก็แจกแจงออกมาแล้วก็ทำให้คนเข้าใจการเป็นทูตพระศาสดาสอนไว้การค้าขายพระศาสดาสอนไว้ต้องรู้จักว่าเราซื้อมาเท่าไรควรขายไปเท่าไรไม่ใช่ขายขาดทุนจากที่ซื้อมาหรือว่าขาย เกินกว่าที่ซื้อมามากจนเกินไปก็จะทำให้บางทีเราก็อาจจะขายไม่ออกเพราะบางทีเราอยากได้มากเกินไปเราก็บวกลบให้ดีว่าต้นทุนเราเท่าไหร่แล้วเราควรจะเหลือเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ทำทุนต่อไปซึ่งบางคนถามว่าคิดกำไรผิดไหมก็บอกก็ตามพระสูตรแล้วก็ไม่ได้ผิดตามพระสูตรพระเจ้าก็ให้พิจารณาว่าควรขายไปเท่าไหร่จากต้นทุนเท่านี้ที่เราซื้อมาเท่าไหร่ควรขายไปเท่าไหร่ถ้าเราขายแล้วเราไม่มีกำไรเลยเนี่ยเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรเราจะพัฒนากิจการงานนั้นได้อย่างไรการที่เราขายเพื่อมีกำไรก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรแล้วยิ่งในสังคมที่มีการแข่งขันกันการกำหนดราคาขายก็ต้องพอเหมาะพอสมที่ผู้ที่บริโภคผู้ที่จะซื้อเนี่ยเขารู้สึกว่ามันพอเหมาะพอสมพอดีในราคาแบบนั้นเนี่ยเราก็จะขายได้ในปริมาณที่มากหรือหลายๆที่เขาก็ขายให้ถูกลงนิดนึงแต่อาศัยได้ปริมาณที่มากอย่างนี้เราก็ต้องมีวิธีในการพิจารณาคุณธรรมในการค้าขายการพูดจาอย่างพระศาสดาของเราบอกว่าพระองค์เนี่ยพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้นทำตรงกับพูดพูดตรงกับที่ทำนี้เป็นต้นถ้าคนเรา มีความซื่อสัตย์ในการค้าขายก็แทบจะไม่ต้องมีสัญญามีอะไรกันเลยไม่ต้องมีหนังสือสัญญาต้องมารับรองอะไรคำพูดเป็นตัวรับรองได้แล้วแต่ในยุคนี้เราก็ต้องมีหนังสือมีสัญญามีความชัดเจนเพราะศีลธรรมของคนนั้นมันขาดไปมันพร่องไปดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือศีลธรรมให้คนมีศีลธรรมคือมีข้อประพฤติทางกายให้ดีวาจาให้ดีทางกายดีคืออย่างไรคือการไม่ฆ่าการไม่ขโมยการไม่ประพฤติผิดในกามวาจาดีอย่างไรก็คือไม่โกหกไม่ยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อและวาจาที่เราควรทำเสริมเข้าไป วาจาที่ผู้รู้ติเตียนไม่ได้ก็คือพูดควรแก่การดูกาละในการพูดควรแก่การพูดตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตานี่ก็เป็นวาจาที่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยผู้รู้ใดๆก็หาช่องตำหนิเราไม่ได้ความสมบูรณ์ในการพูดของเราก็จะมีมากขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนเราจะเห็นว่าเราคิดโครงการอะไรไว้ในปีนี้มันก็เปลี่ยนเพราะว่าเกิดโรคระบาดขึ้นนี่คือความไม่แน่นอนของโลกเราโลกโลโกไม่ว่าโลกไหนๆก็ตามก็ล้วนมีความไม่เที่ยงมีการแปรเปลี่ยนยึดอะไรไม่ได้ยึดสิ่งใดสิ่งนั้นสร้างความทุกข์ให้เราหมดเพราะสิ่งที่เรายึดเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนมันไม่คงที่ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงไม่ให้เราเนี่ยยึดถืออะไรยึดมั่นในอะไรสิ่งที่พระองค์ให้ยึดก็คือตัวเราและธรรมะพอบอกให้พึ่งตนหรือตัวเราเองเนี่ยบางคนบอกว่าตัวผมเนี่ยยังประพฤติไม่ดีเลยจะพึ่งได้อย่างไรพระองค์ก็ต้องขยายความหลักในการพึ่งตนพึ่งธรรมหมายถึงอะไรหมายถึงว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีปกติตามเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมคือคนที่ตั้งสติมีสติสัมปชัญญะนี่คือเขาพึ่งตนพึ่งธรรมแต่ถ้าเขาไม่ตั้งสติสัมปชัญญะนี่เขาไม่ได้พึ่งตนไม่อาศัยตนเป็นประทีปตนเป็นสรณะนอกจากอาศัยตนแล้วอาศัยธรรมะธรรมะธรรมชาติธรรมะของใครอีกศาสดาผู้สอนก็บอกว่าธรรมะเนี่ยเป็นของตนตนเองค้นพบตนเองเป็นผู้ค้นพบเป็นคนแรกไม่ได้จำเข้ามาไม่ได้จำจากใครมาแต่ค้นคว้าหนทางนี้รู้เส้นทางนี้รู้วิธีนี้เป็นคนแรกด้วยตัวเองนี่คือลักษณะศาสดาซึ่งมีความสำคัญมากในเรื่องของการ รู้คนแรกนะได้ทำคนแรกเนี่ยเพราะถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคนต่อๆไปมรรควิธีมรรคมีองค์8เนี่ยก็จะไม่มีการถูกกล่าวกันในโลกจะไม่มีใครมาประพฤติปฏิบัตินะคนคนแรกเนี่ยสำคัญที่จะทำให้พระธรรมเนี่ยประดิษฐานตั้งมั่นอยู่บนโลกและมีการสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นต่อไปดังนั้นการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามหลักปฏิจจสมุปปนธรรมปฏิจจแปลว่าเหตุสมุปปันแปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรมะหรือธรรมชาติ เมื่อวานมีหมู่คณะหนึ่งเข้ามาก็ได้พาเจ้าของบริษัทได้พาลูกน้องเข้ามา มาฝึกปฏิบัติมาฟังธรรมมา ซักถามข้อธรรมะอันนี้ก็ถือว่า เจ้าของธุรกิจนั้นนะได้ทำตามหลักปฏิจจสมุปบาทธรรมอยากให้ลูกน้องดีนะก็ต้องมีการพัฒนาบุคลากรของตนพัฒนาอย่างไรนะพัฒนาตามหลักของพระศาสดาก็คือให้เป็นผู้ได้สดับจากอสุตวาปุถุชเนนะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับอสุตวาปุถุชเนนะแปลว่าปุถุชนผู้ไม่เคยสดับให้เขามาเป็นผู้ที่ได้สดับเป็นสุตวาเป็นผู้ได้สดับ เมื่อได้สดับแล้วจะทรงจำได้จะเอาไปใคร่ครวญแล้วธรรมะเนี่ยมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจเกิดขึ้นจากนั้นจะมีความอุตสาหะมีความพยายามที่จะหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมปัญญาจะเกิดอกุศลดับไปนะเรามีกุศลเข้ามาทดแทนอกุศลต่างๆดับไปพระศาสดาบอกปัญญาทุกๆอย่างก็จะเกิดขึ้นเพราะนิวรณ์ห้าหรืออกุศลเนี่ยเป็นเครื่องคุมเครื่องกั้นและเป็นเหตุให้ทุปัญญาปัญญาสามดังนั้นเราจะให้ลูกน้องของเรานะเก่งเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณก็ต้องฝึกจิตให้เขามีจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ละอกุศลหากุศลมาให้เขาเราเป็นกัลยาณมิตรชักชวนเอหิปัสสิโกแปลว่าชวนกันเข้ามาดูชวนกันเข้ามาดูในธรรมวินัยนี้ให้เขาได้ยินได้ฟังธรรมได้มีการซักไซ้ไล่เลียงสอบถามข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในด้วยการทำอย่างเนี้ยก็จะทำให้เปิดธรรมที่ถูกปิดคลายความสงสัยให้แต่ละคนได้เกิดความเข้าใจได้เมื่อมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเป็นอันเดียวกันความรักความสามัคคีความกลมเกลียวกันก็เกิดขึ้นในหมู่คณะหมู่คณะอยู่กันหลายคนก็จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีแต่ความรักความสามัคคีกันและเครื่องทำความรักความสามัคคีกันได้อย่างดีที่สุดก็คือการปฏิบัติตนให้ได้ความเป็นโสดาบันซึ่งพระผู้มีพระภาคบอกว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดพระองค์ตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องเกี่ยวกับสารานิยธรรม6 ธรรมที่เป็นไปเพื่อความรักกันสามัคคีกันนะความเคารพกันความปรองดองกันความเป็นพวกพ้องเดียวกันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพระองค์ก็ตรัสไว้6ประการใน6ประการนี้ข้อที่6สำคัญที่สุดข้อที่6ที่สำคัญที่สุดก็คือทิฏฐิอริยาแปลว่าทิฏฐิอันเป็นอริยะซึ่งมี7ข้อนั่นคือทั้ง7ข้อเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ผู้นั้นเป็นโสตาปัตติผลเป็นโสดาบันดังนั้นความเป็นโสดาบันเนี่ยมันจะทำให้สารานิยธรรมเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะโสดาบันก็จะมีความเห็นแก่ตัวน้อยการช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นก็จะมากขึ้นก็ลดความโลภความกอบโกยที่จะเข้าตัวเองมีแต่การช่วยเหลือการแบ่งปันการให้อภัยความเมตตาก็จะมีมากขึ้นอยากฝึกการให้อภัยก็รักษาศีลห้าง่ายๆนะการไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นอภัยทานเป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณเลยการไม่ลักทรัพย์ก็เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณดังนั้นถ้าเราต้องการมหาทานชั้นเลิศเราต้องการฝึกการปล่อยวางการละวางเราก็มารักษาศีลและเป็นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นและไม่เบียดเบียนตนเองด้วยยิ่งกว่าการรักษาศีลมีอะไรพระองค์ก็บอกฝึกเจริญเมตตาถ้าเราเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเจริญพรหมวิหารสี่ในโลกนี้ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งยิ่งไปกว่านั้นทำอะไรพระองค์ก็ให้เห็นความไม่เที่ยงทุกอย่างในโลกไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนเคยตั้งใจไว้จะทำอย่างนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้อาจจะสำเร็จก็ได้การไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่า เมื่อเปลี่ยนแล้วมันจะไปในทางที่ไม่ดีเสมอไปมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็มีหรือเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีก็มีหรือเปลี่ยนไปในทางที่เสมอตัวก็มีสิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอนถ้าเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติดีเป็นพื้นฐานเป็นทุนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามมันก็จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมมันจะไหลไปทางเจริญหมดพระองค์จึงตรัสถึงเหตุปัจจัยที่จะทำให้ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อมเช่นว่ากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยก็คือรู้จักทำสมาธิบ้างให้ได้ความสงบบ้างและรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือเรารู้ข้อธรรมที่ไปจนถึงการหลุดพ้นนะเป็นขั้นเป็นตอนละเอียดต่อเนื่องไปจนจบสิ่งเหล่านี้เป็นข้อธรรมที่จะทำให้เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมข้อธรรมที่จะทำให้ชีวิตเจริญไม่เสื่อมมีอะไรอีกที่จะทำให้หมู่คณะไม่เสื่อมชีวิตของตนเองไม่เสื่อมก็คือการเคารพในผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าในคณะสงฆ์ก็เคารพในบิดาสงฆ์หรือผู้มีพรรษาการบวชนานเป็นผู้นำสงฆ์ถ้าในทางฆราวาสเราก็เคารพผู้ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเป็นผู้นำในองค์กร มันจะมีแต่คนนำหมดไม่ได้มันต้องมีคนนำและมีคนตามถ้าเราอยู่ในฐานะบทบาทผู้ตามเราก็เป็นผู้ตามที่ดีถ้าเราอยู่ในฐานะบทบาทของผู้นำมีความรับผิดชอบเราก็เป็นผู้นำที่ดีโดยมีธรรมะเป็นพื้นมีศีลห้ามีกุศลกรรมบท10มีการเจริญภาวนาฝึกสติสัมปชัญญะอยู่เรื่อยๆนั้นการใช้ชีวิตเราก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยในโลกซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นอนิจจังเนี่ยมันจะอนิจจังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามมันจะมีช่องทางของความเจริญไม่เสื่อมของมันซึ่งเราก็จะสังเกตว่าในช่วงยุคโควิดเนี่ยส่วนใหญ่เศรษฐกิจไม่ดีกันแต่ก็มีบางส่วนที่ดีนั้นถ้าเราหาช่องทางหรือมีช่องทางขวนขวายหรือเราสร้างเหตุปัจจัยของการสมปรารถนาเหตุปัจจัยของการไปสู่ความเจริญไม่เสื่อมเดี๋ยวมันก็จะมีช่องทางให้เราไปแล้วเรายังเจริญอยู่ได้ไม่เสื่อมหน้าที่เราก็คือกลับมาเดินตามที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้โดยที่เรามีความเชื่อมั่นว่าพระองค์เนี่ยบอกสอนไม่มีข้อผิดดังนั้นถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามเนี้ยทำตามเนี้ยมันก็จะโน้มไปเอ็นไปสู่ความเจริญอะไรที่เป็นเหตุของอกุศลเราก็ปิดกั้นของความ <coughs> เสื่อมเราก็ปิดกั้นการหมั่นประชุมกันหนึ่งนิดประชุมกันให้มากพอเป็นเหตุของความเจริญเราก็ทำการอยู่กับหมู่คณะ <coughs> มาทำกิจก็เริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกัน <coughs> มีความเสียสละไม่กินแรงกันไม่มีความเห็นแก่ตัวสังคมก็มีแต่ความรักความสมัครสมานสามัคคีกันอยากได้อะไรก็คุยกันอย่างบัณฑิตคุยกันไม่ไปสร้างความวุ่นวายไม่ไปสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นค่อยๆพิจารณาค่อยๆทำไป <coughs> ในลักษณะของบัณฑิตเราจะเห็นว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีหลายๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องบางเรื่องในระบบทางโลกซึ่งบางสังคมต้องล้มตายฆ่าฟันบางสังคมเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบนั่นคือการมีคุณธรรมการมีธรรมะอยู่ในใจดังนั้นถ้าเรามีข้อธรรมอยู่ในใจเนี่ยไม่รู้อำนาจความอยากการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปด้วยความราบรื่นเป็นการเห็นดีเห็นงามพร้อมกันในทุกๆฝ่ายทุกๆเรื่องมันก็จะเกิดความสงบเรียบร้อยไม่เกิดความวุ่นวายขึ้น แต่ถ้าหรือมันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องเป็นความวุ่นวายเราก็อย่าไปส่งเสริมให้ความวุ่นวายนั้นขยายตัวไปมันเกิดได้มันก็ดับได้เดี๋ยวมันก็หมดไปเราก็อยู่อย่างสงบเป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่เป็นเต่าที่หดหัวแขนขาไว้ในกระดองเจริญอานาปานสติเจริญสติปัฏฐาน 4กายคตาสติรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีจิตอยู่กับการงานถ้าเราหมั่นทำอย่างนี้เรื่อยๆชีวิตเราก็ไม่มีอะไรที่จะมีความทุกข์ยากอะไร ผัสสะอะไรมากระทบเราก็ปล่อยวางปล่อยวางไม่เป็นคนที่มีใจเหมือนแผลกลัดหนองอะไรกระทบนิดกระทบหน่อยก็ไม่ได้แผลที่กลัดหนองเนี่ยมันพร้อมแตกนะเจาะนิดนึงมันก็หนองแตกละ พระองค์ก็เลยเอามาเปรียบเหมือนคนที่กระทบผัสสะอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ก็เกิดความขุ่นเคืองความโกรธขึ้นมาดังนั้นคนเราก็ต้องมีจิตที่มั่นคงอดทนต่อสัมผัสเห็นนะสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดสัตว์เสือกคลานถ้อยคำที่กล้าแข็งแสบเผ็ดก็ต้องมีความอดทนเป็นพื้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นคุณธรรมที่เมื่อเราฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ มีคุณธรรมในเรื่องพวกนี้เมื่อมีคุณธรรมในเรื่องพวกนี้เราก็ปล่อยวางได้คนพูดมาเราก็ปล่อยวางเราเห็นมาเราก็ปล่อยวางรับรู้มาเราก็ปล่อยวางฝึกปล่อยวางนะตถาตาเป็นเช่นนั้นเองตถาตาแปลว่าเป็นเช่นนั้นเองโลกมันจะเป็นเช่นนี้แหละมนุษย์มันจะเป็นเช่นนี้แหละเป็นอวิตถตามันจะแปลว่าไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นมันจะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนี้แหละมันจะเป็นอย่างนี้แหละสังคมมันจะเป็นอย่างนี้แหละมนุษย์มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะมันผิดไปจากนี้ไม่ได้หรอกถ้ามันมีธรรมะมันก็จะดีไม่มีธรรมะมันก็จะวุ่นวายเป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะไม่เป็นประการอื่นหรอกเพราะมันมาจากเหตุเมื่อเหตุมีการเสพธรรมะน้อยมันก็วุ่นวายถ้าเสพธรรมะมากมันก็ไม่วุ่นวายเพราะเสพธรรมะน้อยก็เห็นแก่ตัวเสพธรรมะมากมันก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ให้อภัยไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ถ้าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ให้อภัยได้ไม่เห็นแก่ตัวมีความอดทนอดกลั้นจิตเหมือนเพชรไม่เหมือนแผลกลัดหนองมีความอดทนอดกลั้นได้ต่อถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคายร้ายกาจดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องฝึกฝนต้องทำ นะ ก็ค่อยๆนะ ฝึกไปเรื่อยๆนะ ก็จะทำให้ พวกเราเนี่ย นะ ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญไม่ถึงความเสื่อมได้นะ เพราะนั้นก็ให้พวกเราเนี่ยนะพากันใช้ชีวิตนะตามหลักของ ปฏิจจสมุปปนธรรมนะทุกๆอย่างเนี่ย ในโลกเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมทั้งนั้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิดถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จะดับอาศัยการเกิดทั้งนั้นเพราะมีศรัทธาเลยมีการเข้าไปหาเพราะเข้าไปหาก็เลยได้นั่งใกล้เพราะนั่งใกล้ก็เลยมีการเงี่ยโสตลงเมื่อเงี่ยโสตลงก็จะได้ฟังเมื่อได้ฟังก็จะเกิดการทรงจำธรรมนั้นไว้ธรรมทั้งหลายจึงทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะก็จะเกิดขึ้นคนมีฉันทะก็จะมีอุตสาหะและจะพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมจะมีความรู้ได้อย่างไรทำ12ขั้นตอนนี้และถ้าบน12ขั้นตอนนี้ให้มากก็จะบรรลุซึ่งสัจธรรมจากที่ไม่เคยรู้อะไรเลยมรรคมีองค์8ก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอาศัยการเกิดขึ้นจะมีอาชีพที่ถูกต้องได้ก็ต้องมีการงานที่ชอบจะมีการงานที่ชอบได้ก็ต้องมีวาจาที่ชอบที่ถูกต้องฉะนั้นอาชีพที่ชอบที่สุจริตนะที่ถูกต้องเนี่ยจะมีไม่ได้ถ้าศีลห้าสามข้อแรกมันไม่บริบูรณ์ศีลห้าสามข้อมันไม่บริบูรณ์ก็เพราะวาจามันไม่บริบูรณ์วาจาไม่บริบูรณ์ก็เพราะความคิดมันไม่บริบูรณ์ความคิดไม่บริบูรณ์เพราะความเห็นมันไม่บริบูรณ์ดังนั้นพระองค์จึงเริ่มจากความเห็นก่อนความเห็นต้องถูกต้องสัมมาทิฏฐิมาก่อนจึงเป็นเหตุให้สัมมาสังกัปปะบริบูรณ์ดังนั้นต้องคิดถูกก่อนนะความเห็นถูกก่อนจึงมีการคิดถูกต้องคิดถูกต้องคืออย่างไรทิ้งความคิดอกุศลและคิดแต่เรื่องกุศลเมื่อคิดถูกแล้ววาจาผิดจะไม่มีเมื่อวาจาผิดไม่มีการกระทำที่ผิดก็จะไม่มีเมื่อการกระทำผิดไม่มีอาชีพหรืออาชีวะการเลี้ยงชีพที่ผิดก็จะไม่มีดังนั้นอริมัคมีองค์8เนี่ยทั้ง8ข้อเนี่ยมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอีกเช่นกันคืออาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือเรื่องของปฏิจจสมุปปนธรรมหรือการทะเลาะเบาะแว้งการเข็นฆ่ากันก็มีเหตุเกิดอีกโดยพระองค์เริ่มจากความอยากเพราะมีตัณหาเลยมีการแสวงหามีการได้ปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมาจับอกจับใจตระหนี่หวงกั้นมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมการทะเลาะวิวาทบาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้นนี่คือเหตุปัจจัยของการทะเลาะก็ถอยไป ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีถ้านี้มีการทะเลาะจะมีถ้าทะเลาะไม่มีนะจะต้องเข้าไปดับเหตุไล่ดับเหตุไปเรื่อยๆเราก็ดูมีปัญญาก็เพราะละนิวรณ์ห้าละนิวรณ์ห้าก็คือทรงอารมณ์อันเดียวให้ได้อยู่กับลมหายใจอานาปานสตินิวรณ์ห้าดับปัญญาเจริญมาแล้วเห็นไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับบรรลุธรรมหลุดพ้นการบรรลุธรรมคือการเข้าใจถึงสัจธรรมความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยงมีความแปรเปลี่ยนมีการเกิดดับอยู่เป็นนิจตลอดเวลาเนี่ยเรื่องความจริงของธรรมชาติอย่างเนี้ยดังนั้นปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องหลักเรื่องใหญ่นะเป็นอริยสัจสี่นั่นเองเป็นเรื่องของอริยสัจสี่โดยตรงปฏิจจสมุปปนธรรมโยงกับอิทัปปัจจยตาโยงกับปฏิจจสมุปบาทและเชื่อมโยงกับอริยสัจสี่เป็นเนื้อเดียวกันหมดดังนั้นถ้าเราใช้ชีวิตตามเนี้ยนะชีวิตก็จะไม่มีทุกข์ทุกข์จะน้อยนะเหมือนเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บอย่างพระองค์ตรัสไว้ว่าทุกข์ของโสดาบันเนี่ยเหลือแค่เศษดินปลายเล็บแต่ความทุกข์ของปุถุชนเนี่ยเท่าดินมหาปฐพีเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็ดูเป็นเรื่องใหญ่นะทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็ยิ่งใหญ่โตเข้าไปใหญ่แต่ถ้าเรามีข้อธรรมนะคุ้มครองตนเนี่ยเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กยิ่งไม่มีปัญหาเลยเราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ หรือทุกข์ก็ทุกข์น้อยนะสุขก็จะมากกว่าไม่มีความทุกข์เพราะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรก็ได้อย่างไรก็ได้เก็บความเห็นของเราไว้ประพฤติตามความเห็นของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่นทำแค่นี้ก็ไม่ทะเลาะกันละทำตามความเห็นเขานะวางความเห็นของเรานะที่พระองค์เข้าไปถามสาวกเนี่ยสามรูปเนี่ยอยู่กันยังไงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหมไม่ทะเลาะกันเพราะอะไรล่ะข้าพระองค์เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่นทำแค่นี้ก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะถ้าทุกคนทำอย่างนี้ก็มีแต่ความสงบสุขอันนี้คือหลักปฏิจจสมุปปนธรรมเข้าไปหาเหตุหาเหตุถ้าต้องการสร้างมันขึ้นมาไปสร้างเหตุของมันถ้าไม่ต้องการมันเข้าไปดับที่เหตุความทุกข์เกิดจากเหตุอะไรถ้าไม่ต้องการให้มีทุกข์ก็เข้าไปดับเหตุมันความสุขมีเพราะเหตุอะไรถ้าต้องการความสุขก็ไปสร้างเหตุมันถ้าเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้เดี๋ยวปิติก็มาเดี๋ยวสุขก็มาเดี๋ยวการปล่อยวางก็มาเดี๋ยวการหลุดพ้นก็มาเพราะเราสร้างเหตุถูกเหมือนบุรุษคั้นน้ำมันตราบใดที่ยังคั้นนะเอาเมล็ดงาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นคนนี้ต้องได้น้ำมันแต่ถ้าสร้างเหตุผิดนะเมล็ดงาไม่เอาใส่เอากรวดทรายเข้าไปใส่ถึงจะปะพรมน้ำเอามือคั้นกรวดทรายก็ไม่ได้น้ำมันกลับไปสร้างเหตุจะดับหรือจะสร้างถ้าเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ดับมันซะถ้าเป็นสิ่งที่ดีเราสร้างมันสร้างทำมันเป็นเหตุให้ได้มากๆความดีมันก็เกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอันนี้เรียกว่าหลักของปฏิจจสมุปปนธรรมการใช้ชีวิตแบบนี้ก็เป็นการใช้ชีวิตที่ประกอบด้วยเหตุผลใครจะถามอะไรเราก็ตอบได้ตอบได้อย่างมีเหตุมีผลจะคงเดิมก็ตอบได้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ตอบได้ใช้ชีวิตตามไปตามเหตุปัจจัยชีวิตก็จะมี มีหลักในการใช้ซึ่งหลักนี้ก็มาจากพระศาสดานั่นเองดังนั้นเราก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระผู้มีพระภาคผู้ทรงวางข้อธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อการหลุดพ้นเอาไว้ให้ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเป็นผู้ไม่มีทุกข์สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้